อ้าว ดูกันว่าวันนี้ผมเจอตัวอะไรเนาะ อย่าพลาด ขอนิ่งๆหน่อย ไม่ตาย เฮ้ย ตาย ขึ้นจุดม่วงแล้ว โอเค วันนี้เราได้ legendary น่าจะเป็นสถิติ อ่า diamond ตัวแรกเนาะ เพราะว่าอันนี้ผมยังไม่มีเลย แต่ว่าผมเคยเก็บตัว diamond ไปแล้วนะ แต่ว่าเป็นโหมด multiplayer เล่นใน map ของเพื่อนผมอะ ไม่แน่ใจว่ามัน bug หรืออะไร ทำไมมันไม่รับเข้า ทำไมมันไม่รวมสกอร์รวมอะไรเข้านะ ก็วันนี้มาเจอสิงโจไอสิงโต legendary นะครับ ก็เลยอัดไว้ซะหน่อย ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะ เพราะว่า ผมยังทำ quest ยังอะไรไม่เสร็จเลย เพิ่งจะไล่เปิด map เสร็จก็มาเจอเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนไล่เปิด map ก็ไปเจอตัว mythic ตัวหนึ่ง mythic ก็ ก็เก็บไป แต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้มันใจกล้าหรืออะไร เพราะว่าผมขี่รถไปปกติ สัตว์มันจะวิ่งหนี แต่ไอ้ไอ้เจ้านี่มันไม่หนีรถอ่ะ มันยืนมองหน้าผมเหมือนมันจะขย่ำผม ผมก็เลยจัดให้ซะเลย คาที่ โอ้โห เสียดาย เป็นโทรนะครับ แต้มไม่ถึง ขาดอีกจุดศูนย์หก แต้มไม่ถึง diamond เนาะ ก็แต่ว่าเป็น legendary ก็เดี๋ยวมาล่าตามหา diamond อีกครั้งหน้าครับผม